วันนี้ขอได้เบอร์ที่เป็นนายกอบจนะคะ เบอร์ไหนก็ได้นะคะกราบเรียนว่าสมัยก่อนก็บอกว่าขอเป็นเบอร์ที่เป็นนายกอบจวันนี้ที่จับเนี่ยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจับให้นะคะ แล้วก็ได้เบอร์1คงจะได้เป็นนายกอบจสมัยที่2ค่ะ ได้ดั่งใจคิดค่ะทุกอย่างค่ะ
ได้ชูนโยบายอะไรโดดเด่นบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะนครศรีธรรมราช ดิฉันเองนะคะได้เป็นนายกมา4 ปีนะคะในการที่ผลงานนะคะไม่ว่าถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐาน สร้างถนนให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้ง 23 อำเภอ 392 สายทางสะพาน 64 ตัวนะคะนี่คือโครงสร้างพื้นฐาน โดยเฉพาะด้านการศึกษานะคะ โดยเฉพาะด้านการศึกษาเรามีโรงเรียนถ่ายโอนนะคะอบจ 5 โรงแล้วในสังกัดของสปท.มัธยมและประถมในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้อุดหนุนไปโดยเฉพาะครูภาษาต่างประเทศ 80 โรงเรียนวงดุริยางค์ให้ไป 61 โรงเรียนห้องเรียนอัจฉริยะหรือ Smart Classroom อีก 14 โรงเรียนนะคะแล้วก็กีฬาประเภทฉลวดขวดน้ำนะคะที่นักกีฬาเนี่ยเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ย ได้ไปแข่งขันที่ 14 จังหวัดภาคใต้นะคะก็ได้ให้ไปในด้านของ การท่องเที่ยวนะคะก็ได้อุดหนุนการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ทั้ง 23 อำเภอด้านกีฬาก็ให้ทั้ง 23 อำเภอโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยได้อุดหนุนด้านกีฬา 1 อำเภอ 1 ความเป็นเลิศของเด็กและเยาวชนในด้านกีฬาก็ได้มอบไปแล้ว 10 อำเภอนะคะวันนี้ก็ได้จัดการไปแล้วนะคะในด้านสาธารณสุขก็ได้รับถ่ายโอนรพสต.มา 48 รพสต.นะคะวันนี้เราก็ยกระดับนะคะให้เป็นรพสต.ที่มีสุขกายสบายใจนะคะแล้วก็มีฟิตเนสต่อไปทุกรพสต.นะคะที่ถ่ายโอนนะคะในด้านของคุณภาพชีวิตถ้าคุณภาพดีนะคะชีวิตก็ดีอุดหนุนในเรื่องของกลุ่มอาชีพที่ส่งออกนอกต่างประเทศได้ 21 กลุ่มนะคะอนาคตต่อไป ทีมพลังเมืองนครนะคะจะเข้าสู่มหานครของคนนครนะคะหนึ่งด้านการ ศึกษานะคะ ยกระดับให้นครแห่งการศึกษาด้านสาธารณสุขยกระดับให้เป็นนครแห่งความสุขกายสบายใจนะคะด้านของวัฒนธรรมประเพณีนะคะก็ยกระดับให้เป็นภูมิปัญญามรดกโลกนะคะที่พระธาตุแล้วก็ด้านการท่องเที่ยวเที่ยวนครได้ทั้งปีมีความสุขนะคะแล้วก็ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนนะคะเรานำทุกภาคีเครือข่ายในจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้มาร่วมกันพัฒนาเมืองนครไปด้วยกันและอยู่อย่างมีความสุขนะคะในด้านของ สิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติต้องยกระดับให้เป็น นครแห่งความปลอดภัยทางภัยพิบัติค่ะ
ค่ะ วันนี้กำลังใจมาเยอะเลยนะคะ อยากจะฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ฝากขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงค่ะฝากขอบคุณหน่วยงานราชการภาคีเครือข่าย ทุกภาคีเครือข่ายในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ได้มาเป็นกำลังใจให้กับกนกพรเดชเดโช ผู้สมัครนายกอบจ.หมายเลข 1ค่ะ จะต้องเป็น1ตลอดไปค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ มั่นใจ 100% ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจไม่มาสมัครค่ะ โอเคค่ะ